แต่ถามว่าสำหรับเอฟอะสูงแบบเนี้ยมันมัน มันมันอ้าวมันอะไรล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ไหนๆที่ เอฟ จะมีทั้งตัว อ่า Chanel Vanity with Classic Chain ตัวนี้แล้ว และตัวนี้อ่ะเดี๋ยว Wallet on Chain นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำ comparison ให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดความยาวโซ่ ความแตกต่างระหว่างของตัวดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็น What's Fit ด้วยนะว่าเขาใส่ของได้ต่างกันแค่ไหน นะคะ คือถ้าถามว่าใส่ของได้เหมือนกันไหม <laughs> ก็คงไม่ต้องถาม เพราะดูจากขนาดก็แบบมันเป็นคนละประเภทกันอยู่แล้วเนาะนะคะ ทีนี้ให้ดูด้านหน้าก่อน อ่า จะเห็นว่า Wallet on Chain มีความสูงกว่านะคะ ถ้าเป็นความยาว เดี๋ยวนะน้องโซ่ของแต่ละใบก็จะมีความ ถ้าเป็นความยาว อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค Wallet on Chain ก็จะยาวกว่านิดนึง เดี๋ยวเอฟจะขึ้นรายละเอียดของตัว ขนาดที่ชัดเจนให้บนหน้าจออีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ความหนา ก็จะต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะคะ แบบนี้ด้านบนของทั้งสองอันนะ อ่า แล้วก็ด้านล่าง นี่ เป็นแบบนี้ นะคะ ก็เอ่อถามว่าน้องอ่ะเทียบกันได้ไหม คือจริงๆอ่ะถ้าพูดจริงตรงๆก็เทียบกันไม่ได้หรอกทุกคน <laughs> แต่ความที่มันมีความคลาสสิกคล้ายๆกันอ่ามันมีความแบบมีตัว ซี ซี โลโก้แบบนี้เหมือนกัน มาในหนังคาเวียร์เหมือนกันนะคะ แต่หนังคาเวียร์ของตัว Vanity เนี่ย มันไม่ได้ป่องเหมือนพวกของคลาสสิก เช่นพวกจัมโบ้หรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ได้แบนเท่ากับตัว Wallet on Chain นะคะ ที่เอฟเห็น Wallet on Chain ส่วนใหญ่ก็จะแบบตัวเขาเรียกว่าลายเพชรตรงเนี้ย ลาย Diamond Quilt ตรงเนี้ยค่ะ ก็จะแบนๆนะ แต่ว่าของตัว Vanity ก็จะป่องขึ้นมามากกว่านิดนึงนะคะ อีกข้อแตกต่างหนึ่งก็คือ เอ่อตัว Vanity เป็นซิป ตัว Wallet on Chain เป็นกระดุมแป๊กนะคะ จากการที่เอฟใช้งานน่ะ คือ Wallet on Chain เนี้ย เอฟเอามาใช้ สอง วันแล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วก็ใช้ไปรอบนึง แล้วก็วันนี้ใช้อีกรอบนึงนะคะ ก็คือเรา จะบอกว่ายากในการใช้งานไหมกับกระดุมแป๊ก ก็ต้องยอมรับว่ายากนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีมือว่างๆ สองมือ เออ พอนึกออกไหม <laughs> จะเรียกว่าไงดีอะ คือถ้าสมมติถือของพลุงพลังอะค่ะทุกคน แล้วจะปิด Wallet on Chain ด้วยมือเดียวอะ ทำไม่ได้ เออ พูดเลยนะ ก็ถ้าถือมือถืออันนึงอะไรเงี้ยก็ยังพอได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยอาจจะยังพอได้ เพราะว่าเป็นซิปนะคะ ก็จะเป็นอีกข้อแตกต่างหนึ่งนะ แล้วก็ เอ่ออีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือในส่วนของความยาวสายนะคะ เดี๋ยวเอฟสะพายให้ดูเลยดีกว่านะ แต่ว่าเอาเป็นคือตอนนี้ของ Wallet on Chain นะเอฟไขว้สายอยู่นะ อย่างที่เอฟเคยบอกว่าเอฟใช้โดยการไขว้สายหนึ่งทบนะคะ เพราะว่าสายมันค่อนข้างยาวนะ อ่า นะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บ อ่า อันนี้จะเป็น Wallet on Chain สะพายแบบเขาเรียกว่าสะพายข้างปกตินะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Vanity อ่า จะมีความต่างกันเยอะพอสมควร Vanity อ่ะ เอฟรู้สึกว่าน้องแบบอยู่ระดับพอดีเลยนะ ตรงกับตรงสะโพกนะคะ แต่ถ้า Wallet on Chain อ่ะ ก็จะต่ำลงมาอีกนะคะ ถ้าเป็น cross body ล่ะ อืม อ่ะ ทั้งสองอัน cross body นะ นะคะ ตัว Vanity อ่ะ ก็จะสูงขึ้นไป แต่ถามว่าสูงแบบนี้มันโอเคไหม เอฟว่ามันยังโอเคอยู่นะ ส่วน Wallet on Chain ก็จะลงไปเหมือนแบบเกือบๆถึงตรงหน้าขานะคะ คือส่วนตัวเอฟอะ เอฟรู้สึกว่า Wallet on Chain ยังไงก็ยาวไปอยู่ดี นะคะ ก็เลยทำสายหนึ่งทบ อันนี้จะเป็นความยาวของ Wallet on Chain ที่เอฟชอบที่สุดนะ แต่ว่าก็แน่นอนว่าต้องมานั่งพะวงเรื่องทบสาย แล้วก็พะวงว่าระหว่างที่เราเปิดมันอาจจะหลุดไหม ซึ่งทุกคนเห็นไหมว่า Wallet on Chain กับ Vanity อ่ะ พอทบสาย Wallet on Chain ไปหนึ่งทบอะค่ะ เขาจะอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ ก็ Wallet on Chain จะสูงกว่าอีกนิดนึงนะคะ ถ้าแต่ถ้าเป็น cross body พอ cross body ที่ทบสายปุ๊บ เอฟรู้สึกว่า Wallet on Chain มันสั้นไป คือเอฟยังหาจุดพอดีกับ Wallet on Chain ไม่ค่อยเจอนะคะ แต่ถ้า Vanity เอฟมองว่ายังโอเคอยู่นะคะ แต่ Wallet on Chain อะเอฟว่ามันสูงไปนิดนึงนะคะ อาจจะเดี๋ยวจะต้องลองแบบเล่นทบสายไปทบสายมานะคะ อีกทีหนึ่ง ทีนี้นะคะก็ถอดก่อนนะ ยังไม่ถอด โอ้ยหัวกระเซิงอ่ะเหนื่อย <laughs> หัวยุ่งหมดละอ่ะโอเค ทีนี้มาเทียบภายในกันบ้างนะคะ ภายในของ Vanity ก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ มีช่องใส่ลิปสติกหนึ่งอันนะคะ ที่สามารถพับไปได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ แต่เอฟก็ค่อนข้างกลัวมันเสียทรงเหมือนกัน ก็เลยไม่ค่อยพับไปเท่าไหร่ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดสามช่องนะคะ อันนี้คือจุดแตกต่างนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ภายในของตัว Vanity นะ แต่ว่าถ้าเป็นภายในของตัว เดี๋ยวนะ สายโซ่มันแบบ ลั่นมาก ถ้าเป็นภายใน อ้าว เปิดเองอีก อ่ะ จากน้ำหนักโซ่นะ นี่คือหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งข้อเสียของ Vanity นะทุกคน ถ้าเกิดสมมติน้องไม่มีของอยู่ในตัวเองเนี่ย น้องจะถูกสายโซ่ดึงแล้วน้องก็จะล้มอย่างเงี้ย เออ ต้องมีน้ำหนักอยู่ในนี้ด้วยนะ อ่ะ ปิดไปก่อนจ้าลูก อ่า ทีนี้ ถ้าพูดถึงการใส่ของนะคะ Wallet on Chain ก็จะได้เปรียบตรงที่เขามีช่องด้านหลัง เป็น Mona Lisa Smile Pocket นะ เอาไว้ใส่อะไรบ้างได้บ้างก็อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าเอฟก็จะใส่พวกบัตรรถไฟฟ้าหรือบัตรจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสียบไว้ได้ที่มันสะดวกในการหยิบนะ อ่า ทีนี้ความต่างกัน ไม่ค่อยถนัดเลย เอาจริงๆนะ ด้านบนของ Wallet on Chain เขามีช่อง อีกหนึ่งช่องนะคะ ที่สามารถ ใส่ของได้จนถึงสุดด้านล่างเลย เป็นช่องลึกนะคะ เป็นซิปตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็ คือเขามี compartment เอ็มวางอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เออ เอ็มไม่ถนัดจริงๆ เดี๋ยวนะ <laughs> เขามี compartment ค่อนข้างเยอะ หนึ่ง มีช่องซิป สอง มีช่องสลิปตรงนี้ สาม อุ๊ยอุ๊ยเห็นอะไรสีชมพูไหม <laughs> เดี๋ยวจะมารีวิว นะ เป็นคลิปต่อไปนะคะ เป็นฐานรอง ดี ไอ วาย ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เอ่อ subscriber ท่านหนึ่งนะคะ นะ ก็ให้ดูไปก่อนเว็บนี่ แล้วก็เขาจะมี ช่องใส่การ์ดอีก หก ช่อง ตรงนี้ นะคะ คือถ้าพูดในแง่ของการจัดระเบียบของอ่ะ Wallet on Chain จะจัดระเบียบได้ดีกว่านะคะ ด้วยความที่เขามีช่องตรงนี้ก็สามช่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องซิป ช่องเสียบของปกติ แล้วก็มีช่องซิปด้านบนอีกนะคะ มีช่องใส่การ์ดให้ตั้งหกช่อง อ่า แต่บนว่าช่องตรงกลางเขาไม่ค่อยมีพื้นที่เยอะนะ ก็จะแตกต่างกัน เนี่ย ถ้า Vanity ก็จะเปิดขึ้นมาก็เป็นโล่งๆ มีที่ใส่ลิปสติก มีช่องใส่การ์ดสามช่องแล้วจบนะคะ ก็อันนี้จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเอฟจะมาทำ What's Fit ให้ดู นะคะว่า ถ้าเอาของใส่ใน Vanity แบบเต็มๆแล้ว แล้วมันจะไปต่อใน Wallet on Chain ได้แค่ไหนเนาะ เริ่มแรกแบตสำรองอันเบ้งของ F พร้อมสายชาร์จนะ ใส่เข้าไป เป็นแบบนี้ นะคะ อืมก็ค่อนข้างใหญ่กินที่เลยแหละ อืม นะสองเป็น Calvi Card Holder นะ อ่ะสามเป็นลิปสติก ใส่ไปในช่องลิปสติก แบบนี้ อ่า ก็จะแบบมีการแบ่งพื้นที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ซับมันนะ อ่าทีนี้ <laughs> อย่างที่บอกว่า เอฟ ไม่มี card holder และยังไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็เลยใช้ถุงอันเนี้ยเป็นถุงใส่เงินไปก่อน <laughs> นะคะ อ่ากำลังเล็งอยู่ว่าจะเอาแบบ Hermes Bastia ดีไหมทุกคน เออ คอมเมนต์กันได้นะคะ ก็อันนี้ใส่เป็นใส่เงินชั่วคราวไปก่อนนะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะเหลือ area ตรงเนี้ย ตรงด้านข้างเนี้ยนะ เราก็ใส่ AirPods เข้าไป เฉียงเฉียงนิดนึง ก็จะพอดีเบียดเบียดกับน้องลิปสติกนิดนิดหน่อยนะ ยู เอส บี งานนะคะ ขนาดเล็ก เสียบเข้าไปตรงไหนก็ได้ เล็กนะ อ่า แอลกอฮอล์ไวท์นะ จะยัดเข้าไป แอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ แอลกอฮอล์สเปรย์ทุกคน คือจะบอกนิดนึงว่า ถ้าเกิดเอฟไว้ตรงกลางอ่ะ มันจะปิดไม่ได้ เพราะมันจะชนกับโซ่นะคะ เอฟต้องไว้ตรงริมแบบนี้นะ ทั้งๆที่จริงตรงกลางมันก็พอจะเหลือที่อยู่เนี่ย น้องอยากมาอยู่ตรงกลาง ไม่ให้ อยู่ข้างหลังไป นะคะ แบบนี้นะ ตอนนี้ก็จะเต็มๆแบบนี้ บัตรก็อยู่ข้างหลังแล้วนะคะ สามใบ ถ้ามีบัตรเพิ่มเติม double บัตรในช่องพวกนี้ได้ไหม ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันเป็นผ้านะ มันก็จะแบบ ไม่รู้สิ กลัวมันขาดอ่ะ เออ ถ้าเกิดมีบัตรเพิ่มเติมอย่างเช่นบัตรรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย เอฟก็จะเสียบไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสียบไปแบบนี้ มันเสียบได้แหละ ความบางๆของบัตรอะยังไงมันก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาลองปิดกัน ปิดได้ สวยงาม ไม่ไม่มีโป่งนูนใดๆทั้งสิ้นนะคะ สุดยอด Vanity <laughs> เอฟชอบน้องมากเลยนะ เอาจริง น้องแบบคุ้มค่ามากนะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่าจะไปต่อใน Wallet on Chain ได้แค่ไหนนะ ขออนุญาตวาง Vanity ลงนะคะ เพราะว่าถือสองมือไม่ถนัดจริงๆ เดี๋ยวจะเปิดเป็น Wallet on Chain ให้ไว้ให้ดูแล้วกันนะ อ่า อย่างนี้นะคะ เริ่มจากอะไรดี อ่า แน่นอนว่าเราต้องมีถุงใส่เงิน จริงๆอ่ะ เงินใน Wallet on Chain อ่ะ เราจะใส่ช่องพวกนี้ก็ได้นะ แต่ว่าคือเอฟอะไม่เป็นคนไม่ชอบย้ายของในของชิ้นเล็กของตัวเองเยอะๆ คือย้ายแค่กระเป๋าก็เหนื่อยแล้วอะทุกคน <laughs> เป็นคนเปลี่ยนกระเป๋าใช้ทุกวันเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าไปให้ทั่วถึงกับคอลเลกชันของตัวเองนะ ไม่อยากให้ใบไหนแบบมันไม่ถูกใช้งานนะคะ เดี๋ยวมันไม่คุ้มนะ ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนในของใบเล็กนะคะ แต่จะเปลี่ยนเป็นกระเป๋าใหญ่มากกว่านะ ก็ถุงใส่เงิน เอฟใส่เหรียญไปด้วยนะในเนี้ย ก็จะ two in one นะคะ แล้วก็ card holder คาวี่นะ ใส่ไป นี่ก็จะเรียงตัวกันแบบนี้ นี่ แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกัน AirPods จึง ใส่เข้าไปแบบนี้เรียงตัวกันแบบนี้นะ แล้วก็ อะไรอีกล่ะ แอลกอฮอล์ไวป์นะ สำคัญ อืม บัตรต่างๆ บัตรเครดิต ใส่ไว้ด้านหลังแบบนี้ เห็นไหม ใส่ไว้ด้านหลังนี้นะ อ่า ก็บัตรรถไฟฟ้า นะคะ ใส่ได้หกใบอ่ะทุกคน คือถ้าพูดถึงที่ใส่บัตรอะ Wallet on Chain คือชนะเลิศ ลิปสติก ใส่ได้ไหม แทรกไป แทรกไปแบบนี้ได้นะ อ่ะ แล้วเราจะใส่แอลกอฮอล์สเปรย์ได้หรือเปล่า เกิดการชนกันเกิดขึ้นจ้ะ อ่า คือถามว่าถ้าจะยัดจะยัดได้ไหม แต่เอฟก็กลัวน้องแบบ เราไม่ควรแบบยัดของเยอะเกินไปอะทุกคน ซึ่งถามว่าในยุคนี้ ถ้าให้เลือกระหว่าง ลิปสติกกับแอลกอฮอล์สเปรย์ แน่นอนว่าเราต้องเลือกแอลกอฮอล์สเปรย์ อ่า ฉะนั้นลิปสติกไม่ได้ไปต่อนะคะ อ่า ทีนี้ชิ้นใหญ่เบงนี้ อ่า แบตสำรอง จะไปต่อได้ยังไง ไปต่อไม่ได้แล้วนะ แบตสำรองเป็นชิ้นที่สอง พูดไม่ชัดใช่ไหม แบตสำรองเป็นชิ้นที่สอง อ่า แล้วก็อันนี้กระดาษซับมัน อ่า พอจะแทรกไปหลัง ตัวไอ้นี่ได้นะ หลัง AirPods แทรกไป ลองปิดดู นะคะ พยายามดูว่ามีของอะไรอีกหรือเปล่า ไม่มีละ อืม ปิดจึง อ่า อ่า ก็ดูข้างๆหน่อยว่าจัดเรียงดีหรือเปล่า ปิดได้ ถามว่าหนาไปไหม ก็ไม่นะ อืม โอเคอยู่ นะคะ ฉะนั้นน่ะ ของที่ไม่ได้ไปต่อจาก Vanity ไป Wallet on Chain ก็คือแบตสำรอง นะคะ แล้วก็ลิปสติกนะ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นท่านอื่นแล้วใช้แบตสำรองบางกว่านี้ ใส่ได้ไหม ตอนนี้มันก็เต็มอะทุกคน เออ คือถ้าถามว่าจะใส่ได้ไหมใส่ได้แหละ แต่ว่ามันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงกับการยืดหนังด้านข้างของน้องนะคะ ซึ่งเอฟไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ เอฟก็เลยแบบไม่ใส่ก็ได้ นะ แล้วก็จะเล่าความน่าสงสารวันหนึ่งคือใช้อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้ว แล้วจำเป็นจะต้องพกอีแบตสำรองนี้ไปด้วยทำไงรู้ไหม ก็สะพายกระเป๋าปกติอะจ้ะ แล้วก็ถืออีนี่อยู่ในมือ พร้อมกับมือถือนะ ก็จะมีความนะนิดนึง เออ แต่ว่าทำไงล่ะ ซื้อน้องมาแล้วเนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความจุนะ คือ Vanity มันก็จุกว่าแน่นอนอยู่แล้วแหละ เออ ด้วยรูปร่างหน้าตาของมัน นี่วันนี้ชนกล้องเยอะมากใช่ไหมทุกคน ขอโทษเลยอะ นี่นะ ฉะนั้นสองอันนี้ก็จะมีความจุที่แตกต่างกัน ราคาแตกต่างกันนะคะ ก็เอฟอะหาตัวที่เป็นคาเวียในในเว็บไซต์ของ Chanel ประเทศไทยอะไม่เจอนะคะ ตอนนี้มันจะมีเป็นตัวที่เป็นหนัง lambskin ซึ่งเอฟคิดว่าน่าจะเป็นคอลเลกชันของ Trendy ซี ซี อ่ะ เออ แล้วมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น แน่ เออ ตอนเอฟซื้ออ่ะไม่ได้แรงขนาดนี้นะคะ แล้วแต่ว่าตอนนี้ Wallet on Chain อ่ะอยู่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะในช็อป อ่า ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะคะว่าอันไหนคุ้มค่ากว่า คือจริงๆอะถ้าถามความคุ้มค่ามันก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดสินเยอะหรอกเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่ว่าใครชอบอะไรมากกว่า เออ แล้วคือ Vanity อ่ะมันใส่ของได้เยอะจริงๆ แต่ว่าถามว่าทุกคนจำเป็นต้องใส่ของเยอะไหม ก็ไม่ทุกคนนะคะ บางท่านก็พกของแค่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย Wallet on Chain ก็เพียงพอนะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่สำหรับเอฟเอฟก็แนะนำว่าเอ่อไปลองสะพายที่ช็อปดูก่อน ถ้าหาอันนี้ในช็อปเจอนะ <laughs> น้องหายาก งงเวอร์นะ <laughs> ก็นะคะ ประมาณนี้ละกันสำหรับตัว comparison อันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีคำถามอะไรสามารถถามได้ใน comment section ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง F ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แค่นี้ก่อน ยี่สิบ นาทีแล้วเนี่ย นานอีกแล้ว เบื่อ <laughs> ทำไมชอบพูดเยอะนะ ก็เท่านี้ก่อน เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ